สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Bank Channel เช่นเคยนะครับนะฮะวันนี้ก็มาพรีวิวสำหรับ Samsung Galaxy A07 นะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่ารายละเอียดตัวเครื่องเป็นยังไงเนาะนะฮะ เห็นกล้องมานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราแกะเครื่องไปพร้อมกันเลยนะฮะเปิดมาเลยนะครับ เจอในเรื่องของตัวเคสก่อนเลยตัวเครื่องก่อนนะขออภัยนี่นะครับ ตัวเครื่องน้องพร้อมแล้วนะฮะสวยมากๆเลยนะฮะสีที่ถือก็ออกประมาณสี เกรหน่อยนะฮะก็คือสีออกเงินๆหน่อยเนาะนะครับไม่ทราบว่าสีอะไรนี้รายละเอียดเพิ่งได้เครื่องมานะฮะแล้วก็อีกสีหนึ่งน่าจะเป็นสีดำนะครับ ให้ดูเรื่องของบริเวณตัวเครื่องนะ ดีไซน์ก่อนนะครับ สวย
เชิญหมายเลข 6001 ที่ช่อง
ตัวเครื่องบางเฉียบเลยนะครับ หน้าจอก็เป็น หน้าจอเป็นตัว
2 ค่ะ
HD Plus นั่นเองนะครับสำหรับ Samsung ตัวนี้เนาะ นะฮะ ให้ดูข้างบนบ้างนะครับ ข้างล่างก็เป็นตัว 3.5 แล้วก็ USB Type C นี่เองนะครับผมนะฮะนี่ เดี๋ยวเครื่องวางก่อนนะครับ เปิดมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับ C to C เนาะนี่
เชิญหมายเลข 0016 ที่ช่อง
นะฮะเป็นแบบรุ่นใหม่นะครับ แบบรุ่นพี่เลย C to C นะครับ
1 ค่ะ
แล้วตัวนี้เขารองรับ fast charge 25 วัตต์เลยสำหรับ Samsung A07 5G นะครับ ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์สายชาร์จเนาะ และส่วนหัวอะแดปเตอร์ลูกค้าก็ถ้ามีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้อันเดิมได้นะฮะเพื่อนๆมีอยู่แล้วก็ใช้อันเดิมได้เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องนะครับ พูดในเรื่องสเปคบ้าง ตัวนี้เข้ามาพร้อม หน้าจอนะครับ อยู่ที่ไซส์ 6.7 นิ้วเลย มีความละเอียดที่ HD Plus นั่นเองเนาะนะครับ แล้วก็ มีในเรื่องของตัว refresh rate นะครับ หน้าจอที่ 90 Hz ซึ่ง touch screen ไหลลื่นนะฮะ เท่าที่ผมได้ test ตะกี้นะครับ เรามาพร้อมกับชิปตัว Helio G99 ด้วยนะฮะ ผลคะแนน AnTuTu Benchmark เนี่ย มันจะเท่าใกล้เคียงกับตัว ชิปตัว Dimensity 6003 เลยนะฮะ คะแนนใกล้เคียงกันเลยนะฮะ ก็ราวๆเกือบ 400,000 เลยทีเดียวเท่าที่ดูตะกี้นะครับ 300,000 ปลายๆเนาะ นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของตัว touch screen เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ ไหลลื่นมากๆเลยนะฮะ touch screen ไหลลื่นมากๆเลยตัว OS เนาะนะฮะ แล้วก็จุดแข็งก็คือตัว Real ตัว Samsung UI นะฮะ 7.0 เนาะ แล้วก็สามารถอัพได้ถึง 6 เวอร์ชันเลยนะครับ ตัวนี้นะ 6 เวอร์ชันเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมเลยตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 25 วัตต์เลยนะครับ ได้เรื่องของกันน้ำกันฝุ่นนะครับ IP654 ด้วยนะครับ ตัวนี้มีค่ามาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP54 ด้วยนะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ เป็นกล้องคู่เนาะ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านนะฮะเป็นหลักกับตัว 2 ล้านพิกเซลเนาะ ส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ตัวนี้เนาะก็ถือว่าเท่าที่ผมลองถ่ายรูปตะกี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะรูปตัวอย่างเนาะ อันนี้เป็นกล้องหน้าชัดหลังเบลอนะครับ นี่นะฮะเท่าที่ผมลอง test ตะกี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างชัดเลยนะครับ มีมิติมี layer นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ นะฮะ นี่นะครับ ลอง test กล้องดูนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องโหมดกล้องกันบ้างว่ามีอะไรให้มั่ง นี่นะครับ เขาจะมีกล้อง Pro เห็นไหมครับตรงนี้ก็ได้ มีกล้อง Pro เห็นไหมฮะ มีโหมด Pro มีโหมดกลางคืน โหมดอาหารเนาะ พาโนรามา slow motion แล้วก็ตัว hyper นะครับ นะครับ งานวิดีโอนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ ตรงเฟรมตรงนี้นะฮะ30 เฟรม เห็นไหมฮะความละเอียดอยู่ที่เริ่มต้นนะฮะ อยู่ที่ตัว HD นั่นเอง 30 เฟรม แล้วก็ Full HD นะฮะ1080 30 เฟรมนะครับ การถ่ายบุคคลเนาะนี่ นะครับ การถ่ายบุคคลก็เราปรับได้นะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะฮะนี่ เห็นไหมฮะแล้วแต่เราเลือกเลยนะฮะต้องการเบลอขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราดูภาพตัวอย่างนะครับ นี่ฮะให้ประมวลผลนิดนึงเห็นไหมฮะข้างหน้ามี layer เลย หน้าชัดหลังเบลอนะครับเราปรับได้เนาะ นะครับ อันนี้ก็รูปปกตินะฮะ ลองเช็คดูนะครับ นะฮะนี่ฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะคม คมแล้วก็ชัดด้วยเดี๋ยวผมลองกล้องหน้าอีกรอบหนึ่งลองให้เพื่อนดูนะครับ นะ ฮะลองหลายๆมุมเนาะ นี่ฮะ ไม่มีปลอมแน่นอนเนาะเนี่ยครับถ่ายสวยเลยนะครับค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลยเนาะ นะฮะสำหรับตัว A07 นะฮะในราคาไม่แรงด้วยนะครับตัวนี้เขาเปิดมาเนาะอยู่ที่ 2,999 บาทนะครับสำหรับความจุ RAM 4 64 กิกเลยนะครับสำหรับ A07 นั่นเองเนาะดีไซน์สวยนะฮะก็มาด้วยกัน2สีตัวนี้นะครับหลักๆเลยก็จะมีสีดำนะครับแล้วก็ตัวสี grey ที่ถือเนี่ยฮะออกสีเงินๆหน่อยเนาะนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะฮะสำหรับช่อง Bank Channel เนาะก็ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากตัวนี้ถามว่าเล่นเกมได้ไหมเล่นได้นะครับเพราะว่าผม test คะแนนตะกี้ก็เกือบ 400,000 เลยประมาณ 370,000 นะฮะเพราะชิป Helio G99 เนี่ยนะฮะเล่นเกม ROV PUBG ก็น่าจะเล่นได้สบายเลยนะครับ Roblox ต่างๆเนาะแล้วก็ราคาย่อมเยาไม่แพงด้วยนะครับ ก็ท่านไหนที่กำลังหาสมาร์ทโฟน ในงบไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ แนะนำสำหรับตัว A07 เลยนะฮะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับก็ เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะฮะเพื่อ ไม่พลาดในการรับชมคลิปครั้งต่อไปนั่นเองนะฮะก็ยังไงขอบคุณครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ